เรื่องของใหญ่ในที่นี้คงจะหมายถึงว่าการที่อยากจะเหนือกว่าผู้อื่น วันนี้รู้สึกน้องๆจะเป็นสุภาพสตรีกันเยอะ ผู้หญิงเคยเรียกร้องสิทธิเสมอภาค แต่ก็เคยมีคนเขียนคอลัมน์เขาเขียนประชดประชันว่าผู้หญิงไม่ได้ต้องการสิทธิเสมอภาคหรอกครับ ผู้หญิงต้องการสิทธิเหนือกว่ามากกว่า สามารถจะสั่งให้แฟนซ้ายหันขวาหันได้เนี่ยมันสะใจ เพราะได้อยู่เหนือกว่าผู้อื่น ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่เหมือนกัน ผมเคยกระซาวเย้าแย่อาจารย์เมื่อสมัยเรียนมัธยมปลาย อาจารย์มาสอนเรื่องช้างเผือก ช้างเผือกนี่ดูก็ที่งวงนะคะ มาดูที่งาต่อไม่แน่ใจไปดูที่เล็บเท้า ถ้ายังไม่แน่ใจไปดูที่หางมัน ผมเกิดอารมณ์ขันขึ้นมาดื้อๆบอกอาจารย์ครับ ถ้าช้างหางขาดดูที่ไหนต่อครับ อาจารย์เลิกสอนเลยครับ เลิกสอนและกวักมือเรียกผม มานี่เลยสุรวงศ์มานี่ มาดูหางเธอต่อเลยมานี่เลยมา วันนั้นไม่ได้เรียนนะครับซวยโดนอาจารย์อัดเละเลย นั่นแปลว่าอาจารย์ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ โดนลูกศิษย์ตอดนิดแซวหน่อยก็ไม่ค่อยยอม เพราะคนเราไม่ยอมนะครับ เรื่องมันถึงได้บานปลายกัน ยอมยอมซะบ้างนะครับ มันจะใหญ่อะไรกันนักหนาในสังคมนี้ ยอมให้เขาใหญ่สักวันหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าเกิดใครก็ตามเป็นผู้ให้บริการลูกค้า ต้องให้ลูกค้าเป็นเบอร์หนึ่ง ตัวเองจะใหญ่ได้ยังไงครับในเมื่อตัวเองนั้นเป็นผู้ให้บริการ ผมเคยเจอแถววิภาวดีรังสิตนะครับ ลูกคนรวยก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับ ซิ่งมอเตอร์ไซค์โชว์เหลือเกินอึกทึกครึกโครมหนวกหูรำคาญ เสี่ยงอุบัติเหตุ เอียงขวา เอียงซ้าย เอียงขวา เอียงซ้าย แกซิ่งโฉบหาอะไรทราบไหม หาพื้นที่ทำฮวงซุย จะดูว่าเลนไหนบ้าง ที่ขุดแล้วเหมาะกับฮวงซุยแกพอดี นั่นนะครับรู้สึกใหญ่เหลือเกิน อย่างว่าคนมีเงินก็ใหญ่ คนมีอำนาจก็ใหญ่ จะเป็นใหญ่ในระบบหรือว่าใหญ่นอกระบบก็ตามแต่
คนไทยเนี่ยใหญ่ซะไม่มี เพราะผมนั้นได้คุ้นเคยกับความใหญ่มาแล้วตั้งแต่เด็ก ที่บ้านต้องตั้งชื่อแก้เคล็ดว่าไข่นุ้ย นะฮะ พ่อผมเป็นครูใหญ่ แม่ผมเลยได้เป็นเมียครูใหญ่ ผมเป็นลูกครูใหญ่ แล้วถ้าผมไม่บริจาคร่างกาย ผมก็จะได้กลายเป็นอาจารย์ใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าครูใหญ่อีกนะฮะ แล้วคุ้นเคยมาเพราะว่าปักใต้เนี่ยนะ อย่างคิวรถแถวทุ่งสงเนี่ย ทุ่งสงหาดใหญ่เนี่ยเขาก็ตะโกนกันธรรมดาเย้ยไม่เย้ยเย้ยไม่เย้ย คนป้าบางคนเข้าใจผิดบอกข้องคนอื่นไม่รู้แต่ข้องฉันเย้ย แล้วดูแต่ครับ ไอ้ที่ว่าใหญ่ๆโตๆจากต่างประเทศมาเมืองไทยเล็กหมดเราใหญ่กว่าเยอะรัฐเท็กซัสใหญ่นักใหญ่หนาของมหาเศรษฐีรัฐเพโรเนี่ยฮะมาเมืองไทยกลายเป็นร้านสุกี้ มหานครปารีสลอนดอนนิวยอร์กวอชิงตันลาสเวกัสลงหนังชั้นสอง โอ้โห อังกฤษนะจักรวรรดิอังกฤษเป็นได้แค่แป้งตรางู มหาอำนาจอเมริกันไปอยู่ในห้องน้ำเป็นเครื่องสุขภัณฑ์ โมนาลิซาภาพเขียนที่ยิ่งใหญ่ของโลกพระนางคลีโอพัตราอาณาจักรอียิปต์อันยิ่งใหญ่มาเมืองไทยลงอ่างหมด มหานครปักกิ่งแห่งจักรพรรดิโลกไม่ลืมนะฮะ มาเมืองไทยกลายเป็นขนมหวานกรอบทอดจริงๆ เสร็จเจ้าลามาซิงหมดเลยนะฮะแล้วดูสิฮะน้องๆทั้งหลายแหมมาทัศนศึกษาตอนนี้นะฮะมาจากนครศรีธรรมราชนะฮะแล้วมาคืนนี้ต้องนอนวัดใช่ไหม ตามท่ามันต้องไปแย่งพระอาบ
ท่านอาจารย์พิชาติมาบอกว่าภาคใต้มีการตะโกนว่าใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่มีคนบอกว่าของคนอื่นไม่รู้แต่ของฉันใหญ่ ที่ผมเพิ่งรู้นะว่าเขาตะโกนว่าไปหาดใหญ่หรือเปล่าอะไรทำนองนั้นตอนนั้นผมก็เผลอตอบไปเหมือนกันบอกใหญ่ไม่ใหญ่ก็ใส่กางเกงเด็กไม่ได้แล้ววะ หรือบางทีเนี่ยที่ใหญ่ในบ้านอย่างที่ท่านอาจารย์พยาวบอกผู้ชายนั้นใหญ่เฉพาะนอกบ้านกลับมาบ้านนี้เล็กกว่าเมียหมดเมียบางคนนี่ขี้หึงจริงๆแล้วบางทีชอบหาเรื่องด้วยขับรถจอดที่บ้านวิธีการคืออะไรทราบไหมครับไปค้นดูตามรถมีผมผู้หญิงตกอยู่หรือเปล่า พอผมสั้นก็ร้องไห้ภูมิใจนี่เธอนี่อ่านจีบทอมแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ดูสิเนี่ยผมสั้นพอไปเจอผมยาวดูสิเนี่ยแสดงว่าสวยมากเลยผมยาวขนาดนี้คืนไหนไปหาดูไม่เจอผมสักเส้นก็ร้องไห้ฟูมฟายอีกนี่เธอนี่อ่านจีบผู้หญิงหัวล้านแล้วเหรอเนี่ย หาว่าเราไปจีบชีจีบเชออะไรไปนู่นเลยนะฮะแล้วเจออย่างนี้เมื่อไหร่ตอนคืนเธอก็จะทำโป๊ะแตกให้โป๊ะไม่แตกก็ต้องอีกโป๊ะหนึ่งฮะกว่าจะกว่าจะแตกนะครับ หรือบางทีเนี่ยนะครับคนไทยนี่ใหญ่มากแต่หน้าของสติปัญญามีสินค้ายี่ห้อหนึ่งครับผมฟังแล้วยังงงๆอยู่โฆษณาแจ๋วจริงๆเลยครับเขาบอกงี้ฮะสินค้าใหม่ ซึมซับได้ดี ใช้ทนทาน โดนน้ำไม่เปื่อยยุ่ย เวลาใส่นุ่มเบาสบายเหมือนกับที่ไม่เคยใส่อะไรมาก่อน เวลาเกิดการเสียดสีผิวหนังจะไม่ถลอกปอกเปิกหรือกร้านดำ วิธีใช้นั้นแสนง่ายเพียงแต่สอดแล้วหนีบ เวลาใช้ไปมาไหนจะมีความรู้สึกสะดวกสบายที่สุดแต่ถ้าไม่ใช้คนอื่นอาจจะมองด้วยความสงสัยสินค้ายี่ห้อนั้นก็คือรองเท้าแตะ ไอ้ผมฟังแล้วใจหายวูบเลยนะครับกว่าจะรู้เป็นรองเท้าแตะตราลิงเต้นแรปนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นมันสมองของคนไทยจริงๆนะครับแต่ความยิ่งใหญ่อะไรก็แล้วแต่ถ้าใหญ่แล้วไม่ทำความดีเนี่ยผมถือว่าอันตรายจะใหญ่โตกันไปถึงไหนครับกินข้าวกันเต็มโต๊ะไปหมดเลยมันก็แค่อิ่มหนึ่งมื้อเท่านั้นแหละ ชุดแพรพันอะไรเต็มตู้เต็มบ้านมันก็ใส่ได้ทีละชุดบ้านช่องใหญ่โตโมโหลานที่ดินอัครมหาฐานแต่เวลาอยู่ก็แค่ยาววาหนาศอกเท่านั้นเองแหละครับฉะนั้น ใหญ่มากๆใหญ่แบบมีศัตรูอยู่รอบกายมีคนปองร้ายอยู่รอบตัวนั้นมีประโยชน์อะไรครับเพราะถ้าใหญ่แล้วไม่มีประโยชน์ใหญ่ยังไงก็เล็กกว่าหลุมนะครับ
ก่อนอื่นต้องแก้ข่าวก่อนนะครับว่านอกจากที่นี่แล้วที่มีการจับเวลาผมนั้นหมายถึงการสอนครับ หมดชั่วโมงแล้วเขาบอกนะฮะเรื่องที่อื่นเนี่ยผมไม่เคยไป และอีกอย่างหนึ่งนะครับคนใหญ่คนโตที่อาจารย์พยาวบอกว่าเข้าโรงแรมแล้วชอบเบ่งกันใช่ไหมเขาโขงคอบัตรไม่ต้องเบ่งนะครับวันหลังถ้าไปโรงแรมอยู่ประเภทหนึ่งเขาไม่ตรวจครับโรงแรมม่านรูด เขาจะคอยจดเบอร์รถอย่างเดียวนะครับ นะฮะไปได้เลยนะครับแล้วก็ที่อาจารย์พยาวบอกว่านักการเมืองถ้าซ่านักเนี่ยจะหายไปจากบรรณพิภพใช่ไหมครับนักการเมืองไม่ค่อยกลัวเหมือนกันหายจากบรรณพิภพหายไปอย่าหายจากรัฐสภาก็แล้วกัน แล้วเรื่องตำนานช้างของท่านเนี่ยก็มีเรื่องอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาเกิดราวๆปีสองห้าศูนย์สองแต่เล่ามาจนถึงบัดนี้เรื่องช้างเผือกเหมือนกันครับอาจารย์เป็นคุณพระครับท่านสอนบอกว่าช้างเผือกนั้นไม่ใช่สีขาวนะมันเป็นสีหม้อใหม่ มีนักศึกษาคนหนึ่งถามบอกท่านอาจารย์ครับสีหม้อใหม่เป็นยังไง ท่านคุณพระท่านตอบว่า สีหม้อใหม่นั้นข้าพเจ้าอธิบายได้แต่เข้าใจว่าคนถามมีเจตนาไม่สุจริต เพราะฉะนั้นขอให้คนถามกลับไปถามมารดาดู เพราะเชื่อว่าครั้งหนึ่งมารดาท่านคงเคยมีนะ ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดคนไทยเราเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยพัฒนามาอีกขั้นหนึ่ง เราอาจจะเคยมีสสมาเป็นนายกแต่ว่าประชาชนนั้นเคยเป็นใหญ่มาก่อนคงจำกันได้เมื่อปีหนึ่งหก ระวังนะครับ เวลาใหญ่แล้วต้องมีเหตุผล เพราะว่าถ้าใหญ่ไม่มีเหตุผลแล้ว ประชาชนอาจจะกลับไปเล็กอีกนะครับฝากไว้เพราะเราต้องใหญ่ให้เป็นด้วยครับขอบคุณครับ
โอ้โหใหญ่ไม่มีเหตุผลระวังประชาชนจะพาให้เล็กลงไปอีก
คือฮะ เออ
ใช่สิเพราะว่าลูกกระสุนเม็ดเดียวอะ
เออ
ทำให้ท่านเล็กเลยคือลงลงได้เลยไม่มีใครใหญ่เกินลงสักคนหนึ่ง
เออ ไม่ใช่อยู่กับโรงเสร็จแล้วตัวใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายก็เหลือแค่นี้
เออ
เป็นกองกระดูกกองอะไรอยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นผงเลยนะใช่โรยลงดิน
ใช่ไหมฮะ บางทีก็ใส่ไว้ในผ้าอบเหลืออยู่นิดเดียวอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
อืมโปรยลงน้ำบ้างโรยลงดินบ้าง
โอ้สุดท้ายมันก็แค่นี้แหละ
แค่นี้เอง
กลับสู่เป็นธาตุทั้งสี่แต่ถูกไหมฮะ
ใช่แล้วในที่สุดเขาก็ลืม
ฮะ
จารึกไว้แต่ความทรงจำที่ควรจะจำ
เออ
หรือเปล่า
เออไม่รู้
เออ
ไอ้เมื่อก่อนมันมีศัพท์อยู่อะไรนะไอ้คำคำคำประพันธ์ไง
พฤกษภกสร
เออพฤกษบพระกาสร
พฤกษบเนี่ย
เออ
สัตว์ทั้งหลายอีกุญชรอันปลดปลง
อ่า อ่ากุชองช้าง
โททนเสน่งคงคือฟันกระดูกหนังอะไรยังคง
อ่า อ่า อ่า
เออ
พฤกษบจริงๆมันเป็นควายเป็นเป็นบัวควายกาสรนี่ควายนะ
วัวควาย ค่ะ
ไอ้
พฤกษบ
พฤกษบพระกาสรอีกุญชรก็คือช้าง
อีกุญชรอันปลดปลง
อันปลดปลงก็คือที่ตายนะ
โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี
อาโททนฟัน อ่า
นรชาติสิวางวาย
คนทั้งหลายเนี่ย
มะลายสิ้นทั้งอินทรีย์
คนร่างกายก็ตายหมดสลายหมด
สถิตทั่วแต่ชั่วด
ดีประดับไว้
ี ประดับไว้ในโลกาจริงๆประดับไว้ในโซเชียลแล้วนะ
เออ โอ้โหโอ้ใช่ใช่
<laughs> โลกาเนี่ยเดี๋ยวก็
อ่า
ย่อยแยกแตกสลายไปแต่ในโซเชียลแล้วนะแต่ตอนนี้
อ่าฮะ มันถูกสอนเรื่องนี้กันมานานนะ
อะไรแบบสงสาร
เป็นโคมโลกนิตอ่าฮะ
คนที่ถูกจารึกเอาไว้มันเหมือนกับว่า
อืม
ถ้าเป็นคุณความดี ตระกูลวงตระกูลก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยแต่ถ้าไม่ใช่คุณความดีเนี่ยตระกูลก็พลอยจะได้รับอกุศลไปด้วย
อ่า ใช่ไหม เออ
นี่ไงนี่ที่เขาขุดขึ้นมาราชสุขุมยังพูดเรื่องประชาธิปไตย
ใช่
นั่นยี่สิบแปดปีที่แล้วนะคะ
เออทุกวันนี้ก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่นะ
เราเรียกร้องกันเราต้องการเราอยากจะขยับฐานะของประเทศเราเคียงบ่าเคียงไหล่หรือล้ำหน้าประเทศที่เจริญแล้วอื่นๆในโลกนี้ด้วยเส้นทางที่เรียกว่าฟลอร์เดียวกันคือประชาธิปไตย
เออ เออ เออ
มันขึ้นไปเคียงบ่าเคียงไหล่กันได้แต่ถ้าเรายังเหลื่อมๆกันอยู่ในโลกนี้ไม่มีทางที่เราจะไปเทียบเขาได้หรอก
อืม คือทุกวันนี้ศัพท์พวกนี้ก็ยังใช้อยู่
เช่น
เออเช่นผู้ใหญ่เขาขอมา
เออ
ใครวะ
อ่ะแล้วในอำเภอล่ะ
ไม่ <laughs> ผู้ใหญ่นี่เป็นคำแทนนะนะ
อ๋อ
คือระดับบิ๊กบิ๊กกันนะเขาผู้ใหญ่เขาขอมาพอดีเดี๋ยวผู้ใหญ่ผมก็ดูแลให้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาขอมาอ่าฮะ โอ้ยดูแลนี่อีกนะ
ใช่ไหม
เลี้ยงดูปูเสืออะไรนี่มาหมดเลยนะคำวัยรุ่น
เออแล้วแล้วแล้ว
แสลงสมัยก่อนเนาะ
ใช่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  แล้วเฮ้ยคุณไปได้คุณดูแลผู้ใหญ่บ้างนะ ก็คือพาเขาไปอะไรต่างๆเนี่ยนะพอดีผมขออนุญาต
อืม อืม เลี้ยงดูปูเสือ
เออพอดีขออนุญาตต้องของงบประมาณนี้แล้วจะเอาไปดูแลผู้ใหญ่
โอ้นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
ฮะ
เส้นทางลับ
เอ้ผู้ใหญ่นี่นี่มันคือที่มาของระบบอุปถัมภ์นะ
ใช่
คือแค่ช่วยนะดูแลกันไปดูแลกัน่มาอยู่เนี่ยนะ
ใช ใช่ มันไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่า
นะ เพราะฉะนั้นมันเดี๋ยวนี้มันก็เลยส่งเสริมหาทางที่ทำให้คนที่เรารู้จักให้มันเป็นใหญ่ให้ได้
เพื่อเราจะได้น้ำเลี้ยงด้วยอะไรอย่างนี้ใช่เปล่า
ถูกไหม เออแล้วสุดท้ายพอมันเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะบางทีมันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ได้ข่าวนะอันนี้ผมก็อ่านหนังสือมา
ฮึฮึ ฮึฮึ อ่านหนังสือมาเออเออ
ก็คือเมื่อก่อนมันเป็นศัพท์โบราณนิดนึงเอามาลงขันกันนะนะ
ค่ะ อ่าฮะ
ลงขันลงขันลงขันแล้วก็ไปจ่ายอะไรกับใครไม่รู้
อ๋อเหรอ
แล้วคนที่เราจ่ายให้เนี่ยนะมันลงขันให้ปรากฏมันก็เป็นใหญ่เลยนะ
เออ
มันก็ปูดขึ้นมานะ
เออแล้ว
คือมาเป็นมือหนึ่งนะ
เออฮะ
พอเป็นมือหนึ่งเสร็จไอ้เงินที่เราลงขันไปมันก็ตอบแทนกลับคืนมาให้เราถูกไหมครับ
พร้อมดอกเบี้ย
มีดอกแล้วก็มีเป็นเท่าทวีคูณเลยครับบางที
เออ นั่นสิเพราะนั้นคุณพยายามช่วยกันลงขันเพื่อสร้างต้นไม้ให้มันใหญ่ขึ้นเราได้อาศัยร่มเงาเก็บดอกเก็บผลเอามาเลี้ยงดูตัวเองเรา
อืม
ประเทศชาติถึงไม่เป็นไหนเงี้ย
เออ
โตแต่ต้น
คือเพราะเราไปติดกับดักของคำว่าพอเป็นผู้ใหญ่ปั๊บมันทำอะไรก็ได้
หลักต้นตอเหล่านี้ อืม
เราถึงพยายาม
อำนาจบารมีมาเลย
เราไม่เป็นเราก็ส่งเสริมให้ใครที่เรารู้จักให้เขาเป็น
เออ
เราจะได้ใช้ประโยชน์จากเขาถูกไหม
อ๋อเอออันนี้มันน่าเกลียดนะจริงๆพี่เคยเคยสอนบรรยายนะว่าเออชอบถามกันนักเลยไอ้ไอ้เรื่องความเป็นเอกลักษณ์ในองค์กรองค์กรสู่ความเป็นเลิศเนี่ยหนึ่งเมื่อมีองค์กรมีผู้นำและผู้ตามนี่แน่นอนผู้นำมีบทบาทแล้วต้องมีหน้าที่
อะ อืม เออ
ต้องมีความรับผิดชอบ ส่วนสิทธินั้นน่ะเขาให้เราเองไม่ใช่เราไปเรียกร้องนี่นี่คือบทบาทของผู้นำ
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าข้ามพอเป็นผู้นำปั๊บข้ามไปใช้สิทธิ์ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิด
เอางี้
ผิดคันลอง
เดี๋ยวมาอย่างนี้ต้องคุยเลยนะเราพูดเรื่องใหญ่นะมันมีคำกล่าวที่พี่แอร์จำได้ไหม
เออ ว่า
ต้นไม้ใหญ่อะ มันย่อมเป็นที่พึ่งพาของพวก
นกกาทั้งหลาย